อู๊ดตั้งแต่กลับไทยไปก็ไม่เจอกันเลย เป็นไงบ้าง
เป็นมะเร็งไงเหมือนพ่อกูเลย
ทุกวันนี้ถามว่าพยายามทำดีที่สุดไหมใช่ พยายามทำให้มันดีที่สุดในในสิ่งที่มีแต่ว่า
จำกัด
อืมคือสุดท้าย พวกเราตั้งใจทำขนาดไหนดันอยู่ที่คนดูอะพี่คิดดูดิใช่ปะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันเหมือนกับผมว่ามันคือการ work ร่วมกันว่าแบบ เช่น อยากเห็นอะไรดีขึ้นก็ต้องสนับสนุนกันหรือเปล่าแค่นั้นเอง
แง่ของ production design แล้วก็ในแง่ของการกำกับการเขียนบทเองก็ตามผมคิดว่าเนี่ยคือ
จากกรณีดราม่านะครับที่นักแสดงคนดังอย่างต่อธนภพมีการวิพากษ์วิจารณ์นะฮะว่าทำไมคอนเทนต์ไทยถึงยังไม่ไปไกลในตลาดต่างประเทศ และแน่นอนมีการพูดถึงปัจจัยสำคัญนั่นก็คือเรื่องของคนดูด้วย นี่ก็เลยทำให้ตลอดทั้งสัปดาห์มีการวิพากษ์วิจารณ์และพูดถึงประเด็นนี้กันในวงกว้างครับทั้งในกลุ่มของคนดูเองรวมไปถึงนักวิจารณ์ภาพยนตร์และนักวิจารณ์ซีรีส์ตามเพจต่างๆและแน่นอนที่สำคัญรวมไปถึงคนในอุตสาหกรรมที่เป็นคนผลิตคอนเทนต์ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หนังหรือว่าละครต่างก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้กันเยอะครับ โดยหลายคนแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าสาเหตุที่ทำให้คอนเทนต์ไทยยังไม่ไปไกล ส่วนหนึ่งนั้นเป็นผลที่นับมาได้จากกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำจนกระทั่งถึงปลายน้ำและที่สำคัญเรื่องของการตลาดและอำนาจในการผลิตก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันครับ หากมองปัญหาคอนเทนต์ไทยว่าทำไมติดลม ดูเหมือนว่าคนในแวดวงต่างแสดงความเห็นตรงกัน ว่าอุปสรรคเกิดขึ้นตั้งแต่ขั้นแรก อย่างเรื่องทุนสร้าง ที่ส่งผลให้เวลาในการพัฒนาบทน้อยกว่าคอนเทนต์ต่างประเทศ ที่ใช้เวลานับปีเพื่อให้ได้งานที่ดีที่สุด ทั้งยังติดกรอบทางสังคมที่ทำให้ผู้ผลิตเลือกเซ็นเซอร์ตัวเองเพื่อความปลอดภัย ขณะที่ในขั้นตอนโปรดักชันก็เต็มไปด้วยปัญหาสวัสดิการ และชั่วโมงการทำงานที่ส่งผลกับคุณภาพการถ่ายทำ แม้จะสามารถวัดความสำเร็จจากเสียงวิจารณ์ของผู้ชมได้ หากสิ่งที่มีอำนาจชี้ขาดว่าใครได้ไปต่อ ยังอยู่ที่ยอดสตรีมมิ่งและเรตติ้ง ซึ่งหลายครั้งเสียงวิจารณ์กับยอดผู้ชมก็สวนทางกัน เห็นได้จากคอนเทนต์แนวชิงรักหักสวาทที่แม้ถูกวิจารณ์มาทุกยุคว่าซ้ำซากไร้การพัฒนา หากยังทำเรตติ้งได้ดีไม่มีตก ปัญหาคอนเทนต์ไทยจึงกลายเป็นงูกินหาง ที่จุดเริ่มต้นและจุดจบของปัญหาเกี่ยวพันกันจนแก้ไขได้ยาก
ผมกำลังมองว่าคอนเทนต์บ้านเราไม่ว่าจะหนังหรือละคร เนื้อหาจะเป็นยังไงต้องให้ดูสิ่งที่เรียกว่าใครมีอำนาจในการผลิตที่แท้จริง อำนาจในการผลิตนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นหนังอินดี้ อำนาจในการผลิตอยู่ที่ใครอยู่ที่ผู้กำกับ พอผู้กำกับมีอำนาจเต็มเพราะเขาได้ทุนมาเขาหาทุนของเขามาเองถูกไหมฮะเขาสามารถรังสรรค์เนื้องานเนี่ยตามที่เขาต้องการได้ อ่าแต่พอเป็นงานเช่นละครมันจะต่างกันแล้ว ละครอำนาจในการผลิตไม่ได้อยู่ที่ผู้กำกับนะฮะผู้กำกับเป็นแค่ผู้รับใช้ เป็นแค่ผู้รับรับใช้จริงๆรับใช้งานเขียนบทซึ่งคนเขียนบทเองก็เคยมาบ่นกับผม เขาบอกว่าอาจารย์ผมอึดอัดนะ ทุกคนเรียกร้องแต่บทที่ดี ไม่ใช่เราไม่อยากทำเราทำไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่าทุน ทุนเนี่ยเป็นตัวกำหนดมาเลยว่าต้องทำละครแนวนี้เท่านั้นนะครับ แล้วถามว่าทุนเอามาจากไหนทุนบอกว่าก็เรตติ้งมันดีไง
คือตอนนี้ก็ก็แน่นอนว่าอำนาจการผลิตมันมีมากขึ้นนะฮะแล้วก็มีทุนข้ามชาติที่มาในรูปแบบต่างๆทั้งซึ่งซึ่งจริงๆแล้วกฎหมายไทยก็ยังไม่ค่อยทันเท่าไหร่ด้วยอะไรเงี้ยก็อำนาจการผลิตเขาก็คงตามว่าผลิตอะไรแล้วได้กำไรกลับมาการลงทุนแล้วมัน return หรือเปล่าผมว่ามันไปอยู่ที่ตรงนั้นไอ้ส่วนส่วนเม็ดเงินในการที่จะผลิตคอนเทนต์ตรงนี้มันมากแค่ไหนก็อยู่ที่ว่าอุตสาหกรรมนี่สามารถ generate รายได้กลับไปให้กับผู้ลงทุนได้มากแค่ไหนคืออะไรเหอะมันเราก็ทำกันจนแบบว่าจนไม่มีพื้นที่อื่นอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันสิ่งเป็นสิ่งที่ทำลายตลาดที่สุดก็ต้องฝากไปถึงคนที่ทำ marketing นั่นแหละเพราะว่าตอนหลัง marketing เนี่ยนั่งประกบกับนายทุนแล้ว
Interesting as people like the Vision and Scarlet Witch, who would seem to always want to be on the same side.
ปัจจัยที่ทำให้เกิดการถกเถียงถามหาคุณภาพคอนเทนต์ไทยมากขึ้นระยะหลัง มาจากการเข้ามาของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่เป็นประตูเข้าถึงคอนเทนต์โลกจนเปรียบเทียบได้ง่าย อย่างไรก็ตามแม้เสียงวิจารณ์คอนเทนต์ไทยจะมีมาก แต่ก็ยังมีผลงานจำนวนไม่น้อยที่ไปสร้างชื่อและความแปลกใหม่ในต่างประเทศ ซึ่งท้ายที่สุดก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมและวัฒนธรรมของคนดู และแนวทางการตลาดของผู้ผลิต ว่าใครคือกลุ่มเป้าหมายสำหรับผลงานชิ้นนั้น กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน
แค่นี้เหล็กไฟบินเนี่ย